สวัสดีครับ วันนี้ตะมอกก็
อาจารย์ โดนฝุ่นไหม
มาช่วยพระอาจารย์ท่านแกวดไฟนะครับ นี่ตะมอกก็ถ่ายให้ดูแม่ชีก่อนนะครับแม่ชีสามท่านนะครับ แกวดไฟอยู่ ตะมอกแกวดไม่ได้นะครับเนาะเพิ่งวางไม้กวาดเมื่อกี้นี่เองก็มา ถ่ายคลิปนี่แหละครับ นี่ก็ประคองนะครับประคองที่มาพักอยู่บ้านตะมอกตอนแรกนะครับ เดี๋ยวขึ้นมา ผมขาวอยู่ที่วัดพระแอกนะครับ แยกกันคนละทางนะครับ พระอาจารย์ลงข้างล่างเดี๋ยวตะมอกจะขึ้นข้างบนนะครับนี่ทางที่ตะมอกจะขึ้นไปนะครับตรงนี้เลยครับ แยกกันคนละทางนะครับ นี่เป็นทางเก่านะครับทางเก่าที่ตะมอกจะจะขึ้นไปนะครับ แล้วเราจะให้ดู แม่ชี กวดกันนะครับเนาะ ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ เป็นวิธีการ เกวดไม่ให้ไฟป่าลามนะครับยามหน้าแล้งนะครับแล้วไฟป่าจะลาม เข้าบริเวณวัดนะครับ แกวดกันไฟนะครับ
จ้ะหนัก
เดี๋ยวกดปุ่มมันหายไป
หนักแต่มันไม่ค่อยเปลืองแรงเปลืองตอนที่เรายกนี่แหละ ใช่ สูงมากเลยค่ะ สูงเลยค่ะ เจ็ดแปดโลนะที่มากวาดขึ้นมานะคะจะกวาดมา งานใช่งานคุ้มเลยค่ะ ค่ะขึ้นเมื่อกี้ที่ขึ้นมาค่ะ รวมของ แต่ละคนละเส้นทางเนาะ ไปค่ะดูตรงกลางข้างล่าง ข้าวมื้อเดียว คนอ้วนก็จะผอมลงมากนะคะนี่ข้าวมื้อเดียว ค่ะ แล้วก็พากันดี ของแม่โจ้แม่ทอง ทำบุญด้วยกันค่ะ ทอง
ด้วย ค่ะเนาะ ค่ะน้ำด้วยจ้ะ ค่ะช่วยกว่า
ทำบุญนะคะทำบุญนะคะ ทำบุญมาจากเป็นเป็น ที่ที่ที่สองนั้น ทำบุญมาจาก
ไปไหนต่อเนี่ย
ขึ้นข้างบนนี่ นี่นะครับทางที่เราจะขึ้นไปอีกต่อนะครับ ขอโทษนะครับเมื่อกี้นี้ที่ ที่ตะมอกไม่ได้คุยด้วยนะครับเนาะตะมอกงดช่วยช่วยแกวดไฟนะครับ แยกกันคนละทางครับกับพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ลงข้างล่าง เดี๋ยวตะมอกจะขึ้นข้างบนนะครับ แยกกันทำนะครับแยกกันทำ นี่นะครับตรงนี้จะขึ้นไปจุดลงที่ หลวงปู่ลิ้มนะครับ ตรงฤาษีนะครับตรงพระฤาษีอยู่นะครับ ก็มาช่วยกันนะครับกับพระอาจารย์ มาช่วยกันแกวดไฟ ทำบุญนะครับ มาทำบุญกับพระอาจารย์ครับ เห็นไหมครับสวยครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับธรรมชาติ ทุกปีเราจะแกวดไฟแบบนี้ทุกปีนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟลามนะครับไม่ให้ไฟลามป่านะครับ บริเวณอ้อมวัดผาแอกนะครับ โน่นนะครับ แม่ชีก็กวาดอยู่ทางโน้นครับ เห็นไหมครับ พระอาจารย์ลงข้างล่างตะมอกจะขึ้นข้างบนนะครับแยกกันคนละทางนะครับ ความสามัคคีนะครับความสามัคคี เราจะทำทั้งวันนะครับเราจะทำทั้งวันวันนี้นะครับ ทำจนช่วยพระอาจารย์จนรอบบริเวณวัดนะครับ นี่ก้อนหินใหญ่ครับก้อนหินใหญ่ น่าอยู่มากเลยครับน่าอยู่มากเลยเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ก็เป็นแม่ชีที่มาอยู่ใหม่นะครับมาห่มห่มขาวนะครับ เดี๋ยวตมอขอ ลงคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับจะไปช่วยกันแกวดไฟต่อนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาขากล้องมานะครับไม่มีคนถือให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ